ปรึกษาและสนทนาธรรมหัวข้อที่ 55 การพิจารณาอสุภกรรมฐาน นิมิตที่เกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่กายของตนเอง จะได้ผลการพิจารณาเท่ากับการพิจารณากายตัวเองหรือไม่
ในการพิจารณาอสุภะในขณะอุปจารสมาธินิมิตที่ปรากฏขึ้นหากไม่ใช่กายของตัวเองจะได้ผล จะให้ผลของการพิจารณาเท่ากับพิจารณากายของตนเองหรือไม่ อันนี้คำตอบก็เท่ากันกับพิจารณากายของตัวเอง เพราะจิตมันรู้ซึ้งในนิมิตนั้นแล้วมันจะเอามาเทียบกับตัวเอง อย่างที่อธิบายให้ฟัง ทีนี้สำหรับแพทย์ ที่เคยเห็นซากศพจนเกิดความเคยชิน ในการพิจารณาจะเกิดความหดหู่ใจได้ช้ากว่าคนธรรมดาหรือไม่ อันนี้แล้วแต่สภาพของจิต บางที ในแพทย์ที่ ได้ศึกษาเรื่องสรีรวิทยาอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ย พอนั่งหลับตาพับลงไปก็เห็น เพราะเราเคยทำไว้จนชินชำนาญแล้ว ถ้าหากจะเจริญอสุภกรรมฐานเนี่ย ให้เอาสิ่งที่ท่านทั้งหลายเคยศึกษามานั่นแหละ ไม่ต้องมาว่าตามลำดับผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก บางท่านอาจจะถูก อาจารย์สั่งให้เอาหัวใจไปวิจัย บางท่านอาจจะถูกสั่งให้เอาเนื้อเอาเอ็นเอาส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งไปวิจัยคนละชิ้นส่วน ใครมีความชำนาญในการวิจัยอะไรก็ให้เอาอันนั้นมาพิจารณา ในตอนแรกๆนี่เราอาจจะน้อมนึกตามสัญญาที่เราเคยเรียนเคยรู้เคยเห็นมานั่นแหละเป็นแนวทางซะก่อน แล้ว พิจารณาบ่อยๆเข้าจิตมันจะเกิดความสงบขึ้นมา แล้วเมื่อมันสงบขึ้นมาเพียงด้วยการพิจารณาอันเดียวเท่านั้นแหละ เพราะอาศัยความรู้สัญญาเป็นมูลฐานอยู่แล้ว มันจะปฏิวัติองค์ความรู้ไปรู้เห็นหมดทั่วทั้งกาย ถ้าสามารถเพ่งพิจารณาในภายในนี่ได้เนี่ย สามารถเพ่งดูหัวใจปอดตับอะไรต่างๆอวัยวะภายในนี่ จนกระทั่งจิตสงบเป็นสมาธิเกิดนิมิตขึ้นมา นึกถึงหัวใจเห็นหัวใจนึกถึงปอดเห็นปอดนึกถึงตับเห็นตับ นึกถึงอะไรเห็นนั่นขึ้นมาเป็นนิมิต แล้วทีนี้ภายหลังมา เมื่อท่านตรวจโรค ถ้าหากสามารถเข้าสมาธิได้เร็ว เพียงแค่กำหนดจิตเพ่งลงไปสมมติว่าเขาเป็นอะไรที่ปอด กำหนดจิตเพ่งลงไปพอจิตสว่าง แล้วจะมองเห็น ภายในปอดของคนไข้นั่นว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ครูบาอาจารย์เคยใช้มาแล้ว แม้แต่อาตมาเองก็เคยใช้ตรวจโรคตัวเอง สมัยที่เป็นวัณโรคเนี่ยทำสมาธิเพ่งดูปอดของตัวเอง แล้วมันไปเห็นแผลอยู่ขั้วปอด เพื่อเป็นการทดสอบให้มันได้ข้อเท็จจริง ก็ไปฉายเอ็กซเรย์ ฉายเอ็กซเรย์แล้วมันก็ปรากฏว่าเป็นจุดโตขนาดเหรียญสลึง อยู่ตรงขั้วปอดสองอัน ตามความจริงที่มองเห็น สำหรับการตอบปัญหาข้อนี้ ก็ยุติเพียงแค่นี้